นี่แหละจะเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม และนี่แหละที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีของโลกโซเชียล และนี่แหละที่จะเป็นแบบอย่างของชาวโลกสู่สายตาชาวโลกพี่รันว่านะ แล้วเราก็ต้องมานั่งคุยนะคนอื่นอย่ามาอิจฉาอิจฉาหยัง ไม่ต้องมาอิจฉาค่ะ ช่องเมื่อก่อนคนดู3 4 4คน10คน10คน10คน20คน ตอนนี้คนดูเป็นพันๆน้องช่องนาชูน่ะนาชูเมื่อก่อนคนดู300 200 300ตอนนี้คนดูเป็นพันค่ะ พันขึ้น โอ้ยมาถูกทางค่ะมาถูกทางค่ะ เราถนัดสายไหนเราก็มาสายนั้นนะพี่รันมาถนัด พี่รันเป็นสายทานสายบุญ พี่รันก็ต้องมาทางนี้แหละ จะให้มาเป็นสายฟาดบ่ได้นะคะ เป็นสายฟาดบ่ได้พี่รันก็มาทางสายทานสายบุญนี่แหละ แต่เราก็ติดตาม ติดตามอยู่เสมอ ติดตามอยู่เสมอ ติดตามคนที่เรารักเราชอบนะคะ ติดตามหนึ่งคนในดวงใจของ เรา คนนี่แหละพี่รันติดตามทนายสมเกียรติติดตามปู่มุนีมหาชาแนลติดตามน้องมาดามลาเต้พี่รันติดตามแล้วก็ติดตาม แฉ Channel นะคะ ติดตาม เพราะอะไร คำว่าแฉมันก็ต้องแฉอยู่แล้วนะคะแฉคนชั่ว แฉคนชั่ว ให้สังคมได้รับรู้นะคะพี่รันติดตามแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีเวลาพี่รันก็เข้าไป ไม่มีเวลาพี่รันก็ไม่ได้เข้า พี่รันติดตามอุ๋งอิงซะมากกว่า <laughs> พี่รันตุอุ๋งอิงซะมากกว่านะคะ ติดตามอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงซะมากกว่านะคะมีเวลาก็จะเข้าไปค่ะติดตามจอตอนนี้ ติดตามจอนนี่คดีเด็กด้วยขอบคุณมากค่ะพี่ประนอม ขอบคุณมากนะคะ อะไรที่เครียดๆนะเราซิบ่อยากเบิ่งค่ะซิมาเบิ่งอะไรที่มันสบายหูสบายตา มาชอบของสวยงามค่ะสิฟังเสียงค่ะเพราะๆเด็กน่ารักน่ารักอู้รุ่นๆนี่ อู้ ยทำให้คนแก่หัวใจกระชุ่มกระชวยค่ะอุ้ยป๊าดพระเอกก็หน้าตาก็หล่อนะคะอุ้ย สิเว้าหมดคำสิเว้าค่ะหมดคำสิเว้านะคะ คนแก่ก็มีความสุข ร้องเพลงก็เพราะเสียงก็เสนาะหู มีความสุขหลาย ๆ ค่ะ ปู <laughs> ปูก็เอาคลิปไปลงแล้วนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากนะคะ ปูขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติ ขอบคุณมากนะคะที่เอาไปลงนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เข้าไปดูนะคะ มหามุนีเดอะฟาดนะคะฟาดเรียบ <laughs> ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ love ๆค่ะฮักอีหลี ฮักอีหลีค่ะฮักอีหลีฮักหลายค่ะฮักหลายสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิงของเฮาค่ะฮักค่ะฮักหลายค่ะมักหลายค่ะ ดูนะชูมีแต่ความสุขถูกต้องกับพี่ประนอม ผมอยากรู้ว่าทุกวันนี้ผมไม่ค่อยเห็นมาลัยบ้านฮักอุ๋งอิงครับ หรือว่าเขาทำไม่ทันครับ หรือไม่มีครับ สิทำบ่ทันแม่น่ะทำบ่ทันก็ละสิทำบ่ทัน มาลัยบ้านฮักอุ๋งอิ๋งนะสิฮักไม่เขาสิให้เขาให้เฉพาะ มีกี่ล้านวิวอะ3 ล้านวิวตอนนี้ถ้า10 ล้านวิวก็คงนะเราสิมาดันกันนะคะดัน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 นะคะดันดันกันค่ะดันไปโลดค่ะ ดันไปโลดดันดันให้อุ๋งอิ๋งได้พวงมาลัย7 ล้านไม่ใช่700,000 800,000นะคะได้ครึ่งได้600,000 700,000 800,000เลยนะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะพวงมาลัยน่ะนะเราช่วยกันมาดันค่ะดันให้อุ๋งอิ๋งแล้วก็ดันให้ได้10 ล้านวิวภายใน2 อาทิตย์นะคะตอนนี้เข้ามาสู่ล้านที่8นะคะหอบฝันมาหลังฮ้าน ได้มาล้านได้มา ได้มาล้านที่8 ล้าน8 ล้านนะคะ8 ล้านนะคะจะตามมาติด10 ล้านจะตามมาติดๆนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้3 วันนะคะ3 วัน4 ล้าน3 วัน 4 ล้าน มาแล้วค่ะนะคะ3 วัน 4 ล้านนะคะภายใน2 อาทิตย์ ดันให้ถึง10 ล้าน ไปโลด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 นะคะสู้สู้วิกูเชีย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  <laughs> เอาละค่ะกูสิเชียค่ะค่อยสิเชีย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 กันกันเชียกันนำค่ะช่วยกันนำ FC สายทานสายบุญของเฮานี่แหละค่ะอุ้ยยิ่งกว่าเชียร์มวยซะอีกนะคะตอนนี้อุ้ยรุ่นค่ะสิแซงคู่ตีคู่กันมาค่ะตีคู่กันมาเลยนะคะแล้วก็ดันเพลง จบแบบเท่ๆของ พ่อโจ้ค่ะให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ทองค่ะได้ทองเส้นใหญ่ๆให้แม่นะคะเก็บไว้เป็นสมบัติให้ลูกนะคะอยากให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีแต่นักร้องหญิงสมกับชื่อวงสาวน้อยคือไม่ต้องรับผู้ชายละ <laughs> เป็นไปบ่ได้ดอกนะคะเชียร์น้องครับผมตาดำหมดแล้วครับถูกต้องค่ะไปจับลูกปิงปองไปจับลูกปิงปองใหม่ให้ป้าเสื้อแดงตั้งตัวติด ให้ ป้าเสื้อแดงนะคะ ติดตัวดูซิว่าเขาจะทำยังไง <laughs> อยากให้วงสาวน้อยเสียเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะเสียงดีหาตัวจับยากนะคะเด็กคนนี้ กูเชียร์กูเชียร์ <laughs> แม่นค่ะแม่นอีหลีแม่นอีหลีนะคะเราเชียร์กันเราเชียร์เราเชียร์นะเราเชียร์ของเรานะคะเราเชียร์